ตัวไหนครับ
เดินชนเล็กนุ้ยสี่เมืองครับ
ครับนี่ชกพิกัด
ร้อยสอง
มาสอบเกินไป
แปดขีด
จุดแปดนะ เราซ้อมอยู่ที่ไหน
นุ้ยสี่เมือง
กี่วันรวมๆแล้ว
หลายหลายที่ครับ
อ่า เราเจอกับใครวันนี้
ปราบปรามเล็กครับ
เคยเจอเขาไหม
ไม่
ได้ดูเทปดูฟอร์มเคยเห็นไหม
ไม่เคย
วันนี้วางเกมวางแผนไงดี
ไปขาต่อยหมัดอะไรครับ
อ่า ก็มาบู๊เลย ล่าสุดชกที่ไหนมา
เออชกที่รังสิตครับ
เป็นไง
แบกกัน
อ่า เป็นไงแพ้มา
แพ้
อ่ะนะครับ อายุเท่าไหร่ละ
สิบห้า
คนจังหวัด
เพชรบูรณ์ครับ
ปล่อยปล่อยกิโล
ห้าสิบ
พื้นเพเป็นมวย
เตะขาต่อยหมัด
อ่าซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับ
สูงร้อย
ห้าสิบ
เราชกมวยมารวมประมาณ
ห้าสิบหกสิบไป
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อยครับ
ฝากเชียร์เดอะชเล็กนุ้ยสิมเมืองครับ
ครับผมขอบคุณครับแนำตัวหน่อยครับ
ปราบปรามเล็กครับ
ชื่อค่าย
ส.สุวรรณรันต์ครับ
ครับ วันนี้เราชกพิกัดเท่าไหร่
ร้อยสองร้อยสองปอนด์ครับ
เป็นไงช่างครั้งแรกเป็นไง
ขาดครับ
ขานิดหน่อยนะ
ครับผม
ก็มาสบายๆ
ครับ
น้ำหนักนี้เราคุมมากี่โล
คุมมาประมาณหนึ่งโลครับ
ประมาณโลเดียวนะ เราซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
ค่ายมวย ส.สุวรรณรันต์ครับ
อยู่แถวไหนเนี่ย
นนทบุรีครับ
ผู้บังผู้ซ้อมมีใครบ้างที่นี่
นะครับ
ผู้บังผู้ซ้อมมีใครอยู่บ้าง
มีโรโบคอปครับ
ครับ แล้วก็มีพี่ๆมีเทรนเนอร์เนาะ
ใช่ครับ
เก็บตัวมากี่วันก่อนหน้านี้
ประมาณห้าวันครับ
อ่า ก็ประมาณครึ่งเดือนได้เนาะ
ครับ
แล้ววันนี้เราต้องเจอกับเดินชนเล็ก
ใช่ครับ
เคยเจอเขาไหม
ยังครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเคยเห็นมาก่อนไหมเนี่ย
เคยครับ
ดูแล้วเป็นไงเขามีอะไรบ้าง
เขาไม่ค่อยมีอะไรครับ
อืม คิดว่าวันนี้เอาอยู่นะ
ได้ครับ
ด้วยความสูงยาวของเรา
ใช่ครับ
คิดว่าเราสูงกว่าไหม
ใช่ครับ
น่าสูงกว่าเนาะนะครับ ล่าสุดเราชกที่ไหนมาครับ
ชลบุรีครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะครับ
ชนะครับ ชนะมากี่ไฟต์แล้วเนี่ย
สิบไฟต์ครับ
สิบไฟต์นะ ความมั่นใจเป็นไง
เต็มร้อยครับ
เคยชกที่นี่ยัง
เคยแล้วครับ
ก็ไม่ตื่นเต้นแล้วเนาะ
ครับผม
นะครับผมน้ำหนักนี้เราสบายสบายสบายเลย
ใช่ครับ
โอเค อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบ สิบสี่ครับ
คนจังหวัด
นนท์ครับ
ปล่อยปล่อยกี่กิโลครับ
ไปปล่อยประมาณร้อยร้อยสองครับ
ประมาณกี่กิโลประมาณห้าสิบถึงไหม
ไม่ถึงครับประมาณสี่เจ็ดครับ
ประมาณสี่เจ็ดสี่แปดนะพื้นเพเราเป็นมวยอะไรครับ
มวยเข่าครับ
ถนัดซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
เราสูงร้อยเท่าไหร่
เจ็ดสิบครับ
เราชกมวยประมาณ
สามสิบครับ
ฝากพี่น้องค่อยเชียร์หน่อยครับ วันนี้
ขอบคุณครับ
วันนี้เป็นไง
ได้ครับ
ได้ชนะไหม
ชนะครับ
มั่นใจ
มั่นใจครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ